สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .5/3 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันเป็นเรื่องของการละลายของสารนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยนะคะ มีทั้งการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ และเพิ่มเติมวันนี้นะคะก็คือการละลายของสารนั่นเองนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะคุณครูจะถามนะ ถ้าใครตอบได้ให้เปิดไมค์แล้วช่วยกันตอบนะคะ ว่าสารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลว เรียกกระบวนการนี้ว่าอะไรนะ ของแข็งไปเป็นของเหลว น้ำแข็งกลายไปเป็นน้ำเรียกว่ากระบวนการอะไรลูก กระบวนการอะไรคะ กระบวนการหลอมเหลวนะคะเราจะเรียกว่ากระบวนการหลอมเหลวนะคะอ่ะแล้วจากน้ำนะคะนักเรียนจากน้ำเปล่าเนี่ยกลายไปเป็นไอนะคะกลายไปเป็นไอน้ำอันนี้ต้องผ่านความร้อนใช่ไหมคะนักเรียนต้องมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ละลายค่ะ หลอมเหลวค่ะ
กระบวนการนี้เรียกว่าอะไรลูกจากน้ำกลายไปเป็นไอ เรียกว่าการ
ระเหยค่ะ
เก่งมากการระเหยนะคะ การระเหยเนาะอ่ะถ้ากลับกัน ถ้าเกิดว่าก๊าซนะคะไอน้ำนะคะนักเรียนเปลี่ยนมาเป็นของเหลวนะคะไอน้ำเปลี่ยนมาเป็นของเหลว อย่างเช่นไอน้ำขึ้นระเหยขึ้นไปในอากาศ กลายไปเป็นก้อนเมฆอันนี้เรียกว่ากระบวนการอะไรลูก กระบวนการ
ควบแน่นค่ะ
อะไรนะ อะไรนะลูก
ควบแน่น
เก่งมากมิวเก่งมากเลย
ควบแน่นค่ะ
กระบวนการควบแน่นนะคะ กระบวนการควบแน่น แล้วถ้าของเหลวกลับไปเป็นของแข็ง อันนี้จะเรียกว่าการอะไรลูก การ
การแข็งตัวค่ะ
ค่ะ
เก่งมากนะคะ การแข็งตัวนะคะอ่ะสุดท้ายถ้าเกิดว่าของแข็งนะคะนักเรียนฟังให้ดีนะ ของแข็งอย่างเช่นลูกเหม็นนะคะ นักเรียนการบูนนะคะ พวกนี้เนาะนักเรียน สารที่อยู่ในสถานะของแข็งกลายไปเป็นสารที่อยู่ในสถานะก๊าซหรือแก๊ส อันนี้เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไรลูก
การระเหย
กระบวนการระอะไรนะ ระอะไรนะมิว
ระเหยค่ะ
ระเหิดเก่งมากนะคะ กระบวนการระเหิดซึ่งเป็นกระบวนการนะคะ ที่สารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นก๊าซโดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลวก่อนนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันถึงเรื่องของการละลายของสาร ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหมือนกัน เราจะมาดูว่าการหลอมเหลวกับการละลายวันนี้แตกต่างกันยังไงนะคะดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนเรียนไปในวันนี้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็จะรู้ทันทีว่าการหลอมเหลวกับการละลายมันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะอ่ะโอเค ก่อนอื่นนะคะ เราลองมาดูสมบัติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก่อนนะคะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สารเนี่ยยังคงเป็นสารเดิมนะคะนักเรียนอย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะและการละลายที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะ เรามาดูนะคะว่าการละลายนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเรานำเอาสารนั้นน่ะใส่ลงไปในน้ำหรือนำสารนั้นใส่ลงไปในของเหลวนะคะนักเรียนแล้วสารนั้นน่ะก็จะละลายรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำหรือของเหลวที่เราใส่ลงไปนะคะแสดงว่าสารนั้นเนี่ยเกิดการละลายละอย่างเช่น คุณครูเช้านี้คุณครูจะกินโอวัลตินเช้านี้คุณครูจะกินโอวัลตินคุณครูก็เอาผงโอวัลตินใช่ไหมคะนักเรียนใส่ลงไปในน้ำร้อนใช่ไหมคะจะต้องเป็นน้ำร้อนเพื่อเร่งการละลายเนาะนักเรียนเนาะอันนี้ค่ะเรียกว่าการละลายคือผงโอวัลตินจะ ถูกเข้าไปละลายในน้ำร้อนนะคะอันนี้คือการละลายนะ อ่ะเราลองมาดูนะคะว่าการละลายเนี่ยนะคะนักเรียนจะต้องเป็นสารละลายซึ่งสารละลายจะประกอบไปด้วย1ค่ะตัวทำละลาย จะต้องมีตัวทำละลาย นะคะและตัวถูกละลายนะคะจะต้องมีตัวทำละลายและตัวถูกละลาย นะโดยที่ตัวทำละลายจะต้องมีปริมาณมากกว่านะลูกนะตัวที่เป็นคนทำเขาจะต้องมีแรงมากกว่าจะต้องมีปริมาณมากกว่าถึงจะไปละลายคนอื่นได้นะคะอย่างในกรณีที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะคุณครูบอกว่าคุณครูเอาผงโอวัลตินไปละลายในน้ำคุณครูถามว่าใครเป็นตัวทำละลายใครเป็นตัวถูกละลาย ตัวทำละลายคือน้ำหรือว่าผงโอวัลตินลูก น้ำโอวัลตินเนี่ยน้ำโอวัลตินมีผงโอวัลตินกับน้ำใช่ไหมนักเรียนนะคะคุณครูถามว่าตัวทำละลายคือตัวที่มีปริมาณมากกว่านะคะคือตัวที่มีปริมาณมากกว่าเนี่ยนะคะ คุณครูถามว่าระหว่างน้ำกับผงโอวัลตินใครเป็นตัวทำละลายลูก น้ำหรือผงโอวัลติน
น้ำค่ะ
น้ำค่ะ
เก่งมากนะคะน้ำนะคะจะเป็นตัวทำละลายที่ดีที่สุดนะคะนักเรียนเนาะในโลกนี้เนี่ยน้ำเป็นหนึ่งในตัวทำละลายที่ดีที่สุดนะคะน้ำจะเป็นตัวทำละลายเพราะว่าน้ำจะมีปริมาณมากกว่าผงโอวัลตินถูกไหมนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะตัวที่ถูกคนอื่นเขาละลายเห็นไหมถูกคนอื่นเขากระทำถูกคนอื่นละลายนั่นก็คือผงโอวัลตินนั่นเอง เห็นไหมคะง่ายหรือยังง่ายหรือยังนะคะผงโอวัลตินนะคะนักเรียน ตัวหนังสืออาจจะไม่สวยนะคะครูใช้เมาส์วาดนะคะนักเรียนใช้เมาส์เขียนนะคะอันนี้คือตัวอย่างระหว่าง น้ำกับผงโอวัลตินนะคะน้ำจะเป็นตัวทำละลายนะคะผงโอวัลตินจะเป็นตัวถูกละลายถ้านักเรียนบอกว่าผงโอวัลตินเป็นตัวทำละลายค่ะ น้ำเป็นตัวถูกละลายแสดงว่าน้ำมีปริมาณน้อยกว่าผงโอวัลตินมันจะถูกละลายไหมลูก ผงโอวัลตินมันจะถูกละลายไหมถ้าแบบเนี้ย
ไม่ค่ะ ครับ
ไม่นะคะนักเรียนอันนี้จำไว้เลยนะว่าตัวที่จะไปทำละลายเขาตัวที่จะไปกระทำเขาเนี่ยจะต้องมีปริมาณที่มากกว่านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปลองมาดูตัวอย่างต่อไปน้ำเชื่อมค่ะวิธีการทำน้ำเชื่อมก็มีส่วนประกอบ2ส่วนใช่ไหมคะคือมีน้ำกับน้ำตาลคุณครูถามว่าน้ำเป็นตัวทำละลายหรือตัวถูกละลาย ตัวอะไรลูก
ทำละลายค่ะ
ตัวอะไร ถูกต้องค่ะน้ำเป็นตัวทำละลายเห็นไหมคะน้ำเป็นตัวทำละลายส่วนน้ำตาลเป็นตัวถูกละลายนะคะถ้าเกิดว่าน้ำตาลมีมากกว่าน้ำนะคะก็จะกลายเป็นคาราเมลใช่ไหมคะนักเรียนเป็นน้ำตาลไหมนะคะอันนี้ไม่ได้นะคะนักเรียนเนาะต่อไปนะคะต่อไป ถ้าเป็นน้ำเกลือน้ำเกลือก็ประกอบไปด้วยเกลือกับน้ำนะคะใครเป็นตัวทำละลายลูกใครเป็นตัวทำละลาย
น้ำค่ะน้ำค่ะ
น้ำเป็นตัวทำละลายส่วนเกลือเป็นตัวที่ถูกละลายถูกเขาละลายถูกต้องไหมนะคะถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ถูกนะคะนักเรียนเนาะ ต่อไปนะคะนักเรียนเราลองมาดูการหลอมเหลวการหลอมเหลวจะแตกต่างกับการละลายยังไงเราต้องเรียกให้ถูกนะคะนักเรียนต่อไปนี้เราต้องเรียกให้ถูกการหลอมเหลวเนี่ยนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารจากของแข็งไปเป็นของเหลวอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะอย่างเช่นน้ำแข็งกลายไปเป็นน้ำเปล่าอย่างเงี้ยนักเรียนเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะเรียกว่าการหลอมเหลวเพราะว่าน้ำนะคะนักเรียนน้ำแข็งเนี่ยเนาะสามารถถูกความร้อนหลอมเหลวให้กลายไปเป็นน้ำได้ดังนั้นเนี่ยมันคือตัวน้ำเองถูกไหมนักเรียนมันคือตัวน้ำเองไม่มี สิ่งอื่นมาเกี่ยวข้องเลยนอกจากความร้อนนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าเมื่อเพิ่มความร้อนให้กับสารถึงระดับหนึ่งจะทำให้สารที่อยู่ในสถานะของแข็งเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นของเหลวได้นะคะ อย่างเช่นเห็นไหมนักเรียนการหลอมเหลวของเทียนไขดังนั้นเราจะไม่เรียกว่าการละลายของเทียนไขนะคะเราจะเรียกว่าการหลอมเหลวของเทียนไข มันจะหลอมเหลวได้เมื่อไหร่ เมื่อมันถูกความร้อน เมื่อเราจุดไฟใช่ไหมคะนักเรียนเนาะมันก็จะหลอมเหลวตัวเองเห็นไหมคะนักเรียนนี้เรียกว่าการหลอมเหลวไม่ได้เรียกว่าการละลายนะคะไม่ได้เรียกว่าการละลายนะคะต่อไปนะคะเนยเห็นไหมเนยนะคะเนยเนี่ยหลอมเหลวง่ายมากใช่ไหมคะนักเรียน บางครั้งเนี่ยเราไปซื้อเนยมานะคะแล้วก็นักเรียนเอาเนยใส่ในรถไว้นักเรียนแวะร้านนั้นร้านนี้ไปถึงบ้านเนยละลายหมดเลยเพราะว่าเนยมันถูกอะไรลูกถูกอะไรทำให้หลอมเหลว
ความร้อนค่ะ
ดูความร้อน
ต้องนะคะถูกความร้อนทำให้หลอมเหลวเนยเนี่ยนะคะนักเรียนไม่ต้องถึงขั้นเอาไปให้ความร้อนโดยไฟก็ได้เนยก็สามารถหลอมเหลวได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเอาไปตั้งในกระทะแบบนี้อันนี้ก็คือเราต้องการเร่งนะคะนักเรียนให้เนยเนี่ยมันเกิดการหลอมเหลวได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้เป็นการหลอมเหลวของเนยเป็นการหลอมเหลวนะเห็นไหมไม่มีสารอื่นมาเกี่ยวข้องนอกจากตัวเขาเองและความร้อนนะคะ อะไรอีกน้ำแข็งเนาะน้ำแข็งนะคะกลายไปเป็นน้ำเปล่านะคะก็ถูกความร้อนกระทำเกิดการหลอมเหลวนะคะ ต่อไปนะคะวันนี้นะคะวันนี้เนาะจะเป็นใบงานออนไลน์นะคะจะเป็นใบงานออนไลน์เรื่องการหลอมเหลวและการละลายนะคะนักเรียนดูภาพนะคะแล้วบอกว่าจากภาพเนี้ยนะคะ เป็นการหลอมเหลวหรือการละลายนะคะนักเรียนอันนี้คุณครูสอนไปแล้วเนาะสอนไปแล้วนะตอนนี้นะคะ คุณครูจะ สุ่มนักเรียนนะคะนักเรียนคุณครูจะสุ่มนักเรียนถามนักเรียนว่า เหตุการณ์ที่คุณครูยกตัวอย่างเนี่ยนักเรียนสามารถตอบได้ไหมนะคะว่าเป็นการหลอมเหลวหรือเป็นการละลายนะคะ คนแรกนะคะเอามิ้วก่อนละกันมิ้ว เปิดไมโครโฟนลูกง่ายมากเลยมิ้ว ได้ยินครูไหมลูก
คุณครูไหมลูก
ยิงค่ะ
ได้ยินนะคะมิ้วตอบคำถามคุณครูนะ มิ้วตอบคำถามคุณครูนะ คุณครูถามว่า
นิ้วตอบคำถามคุณครูนะคุณครูถามว่า
มิวได้ยินไหมคะลูก มิวได้ยินไหมเอ่ย มิว
นิ้ว
ได้ยินไหมคะ ทำไมเสียงครูมันสะท้อน
ได้ยินไหมคะ ทำไมเสียงครูมันสะท้อน
โอเคมิวได้ยินนะฟังนะคะคุณครูถามว่าถ้าเกิดคุณครูจะทำขนมทำเบเกอรี่นะคะคุณครูจะทำบราวนี่ คุณครูจะต้องใช้ช็อกโกแลต ซึ่งจะต้องทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยอยู่ในสถานะของเหลวก่อน นะคะ คุณครูก็ต้องนำช็อกโกแลตมาละลายหรือนำช็อกโกแลตมาหลอมเหลว นำช็อกโกแลตมาละลายหรือนำช็อกโกแลตมาหลอมเหลว
ละลายค่ะ
มาละลายคนอื่นว่าถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ถูก ค่ะ ถูกมาก
คิดดีๆนะคิดดีๆฟังคำถามใหม่ฟังคำถามใหม่คุณครูบอกว่าคุณครูจะทำขนมบราวนี่รู้จักบราวนี่ใช่ไหมนะคะคุณครูต้องการใช้ช็อกโกแลตซึ่งช็อกโกแลตที่คุณครูจะต้องการใช้มันต้องอยู่ในสถานะของเหลว
หนูว่าผิดอ่ะ
อยู่ในสถานะของเหลว
แล้วช็อกโกแลตที่ครูไปซื้อมา
ละลาย
มันอยู่ในสถานะของแข็งอยู่ค่ะคุณครูต้องนำมาละลายหรือนำมาหลอมเหลว
นั่นไง ละลายค่ะ
น่าเห็นไหม ถ้าละลายต้องมีสารอื่นมาเกี่ยวข้อง ตอนเนี้ยคุณครูต้องการใช้ช็อกโกแลตที่อยู่ในสถานะของเหลวใช่ไหมวิธีการคุณครูก็นำนะคะนักเรียนภาชนะ ไปตั้งกับกระทะแล้วให้ความร้อนกับช็อกโกแลตของครูเพื่อให้ช็อกโกแลตมันหลอมเหลวเข้าใจไหมคะนักเรียนต้องให้ช็อกโกแลตมันหลอมเหลวแต่ ถ้าสมมุติว่าคุณครูต้องการชงกาแฟให้พ่อคุณครูไปซื้อนะคะ กาแฟมาเป็นซองเนี่ยนักเรียนเคยเห็นเนาะเบอร์ดี้ 3 in 1 เป็นซองนะคะคุณครูเทใส่ลงไปใส่น้ำลงไปอันนี้เรียกว่าการ อะไร
ละลาย
การ
ละลาย เอ้ย
อะไรลูก
ละลาย
หลอมเหลวค่ะ
การละลายอันนี้เรียก
ละลาย
เออเนาะ
ว่าการละลายทำไมหนูจำสลับกันแบบนี้ลูก
ไม่หนู
ฟังใหม่นะ
สลับกัน
ถ้าหลอมเหลวหลอมเหลวคือตัวเองอะหลอมเหลวด้วยตัวเองโดยใช้ความร้อน
ถ้าหลอมเหลว
นะคะโดยใช้ความร้อนแต่ถ้าการละลายอะตัวเองต้องไปละลายกับสารอื่นเข้าใจไหมตัวเองต้องไปละลายกับสารอื่น
โดยใช้ความร้อน โดยใช้ ร้อน แต่ถ้าการ เอง
ละลายสารความ
นะคะอย่างเช่นการชงโอวัลตินการ
เอ้ย
การ
ชงกาแฟ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันเนี้ยจะเรียกว่าการละลายคือตัวเองต้องไปละลายกับสารอื่น
เดี๋ยวมันมี
นะคะ โอเคนะเพื่อทดสอบความเข้าใจ
ค่ะ
นะคะวันนี้เนาะให้ทำ
หนูเข้าใจแล้ว
ใบงานออนไลน์นะคะนักเรียนเติมคำตอบให้ถูกต้องว่าภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นการหลอมเหลวหรือเป็นการละลายนะคะโอเคเนาะ โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
นะคะตอนนี้ใครมีข้อสงสัยหรือใครมีคำถามที่จะถามครูไหมคะ มีไหมเอ่ย มีไหมคะ
ค่ะ
มีไหมคะลูก มีไหมคะมีใครมี
เมื่อกี้เหมือนมีคนพูดอะไรไม่รู้อะค่ะ
ใครมี
ครูครับครูได้บูรณาการไหมครับ
อะไรนะคะลูก
มีบูรณาการไหมคะ
เอาวันนี้ไม่มีบูรณาการนะคะอย่างที่คุณครูบอกเนาะว่า วิชาสุขศึกษานะคะจะไปบูรณาการกับวิชาวิทยาการคำนวณแล้วก็การงานอาชีพส่วนวิชาศิลปะนะคะวิชานาฏศิลป์ วิชาดนตรีอันนี้จะบูรณาการพร้อมกันนะคะวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์จะไม่มีวิชาอื่นที่จะมาบูรณาการนะคะตอนนี้ให้ดูที่หน้าจอก่อนนะคะใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อดูนะธนัทอยู่ในห้องไหมบุญยฤทธิ์เมื่อกี้เห็นบุญยฤทธิ์แวบๆอยู่ไหมลูกณัฐวุฒินะคะ ธัญลักษณ์ เพียรชนะนะคะที่ยังไม่ได้เช็คชื่อเนาะราพีพรแล้วก็สกาวรัตน์นะคะถ้านักเรียนเห็นชื่อนักเรียนแล้วนะคะให้เช็คชื่อด้วยก่อนออกจากห้องนะคะ อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงท้ายชั่วโมงละนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์นะคะไปให้นักเรียนเหมือนเดิมนะคะนักเรียนทำเสร็จปุ๊บนักเรียนไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะสามารถ capture หน้าจอในโทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่งงานคุณครูได้เลยโอเคไหม โอเคนะคะ
ค่ะ
โอเคนะ
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ